สปอยด่วน มังงะวันพีชตอนที่ 1064 โดยตอนที่ 1064 นี้ชื่อตอน ห้องวิจัยของเอ็กเฮดเรื่องสั้นปกทอนนี่คือพุสันและออเกอร์ แห่งกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ ทั้งสองคนนี่คือผู้บุกรุกที่จับตัวพุดดิ้งไป ในตอนนี้รอกำลังต่อสู้กับหนวดดำอยู่ และกลุ่มของหอหนวดดำกับกลุ่มของรอก็ได้ต่อสู้กันอยู่ด้วย โดยรอกำลังใช้ท่าฟันแยกชิ้นส่วนใส่หนวดดำแต่หนวดดำก็ยังสามารถสกัดเอาไว้ได้ ระหว่างการต่อสู้จะได้เห็นว่าพุดดิ้งเป็นตัวประกันอยู่บนเรือของหนวดดำแล้ว ตาที่3ของพุดดิ้งได้ตื่นขึ้นแล้ว และพุดดิ้งได้บอกว่าบิ๊กมัมได้ตายไปแล้วตัดภาพมาที่อาคาอินุซึ่งกำลังฟังรายงานการต่อสู้ของรอและหนวดดำที่เกาะวินเนอร์ และก็ตัดมาที่เอ็กเฮดบอนนี่ได้เปลี่ยนอายุของตนเอง พวกลูฟี่ จินเบ้ ชอปเพอร์ ดอนนี่ ได้บอกว่าคุมาถูกลงโทษจำคุกตลอดชีวิตในอดีต บอนนี่เปิดเผยว่าคุมามีสายเลือดของเผ่าที่มีลักษณะพิเศษบางอย่าง ตัดภาพมาที่โซโลกับบารุชกำลังเฝ้าเรืออยู่ ส่วนคนที่เหลือได้เปลี่ยนชุดใหม่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายที่เวก้าพัง ชากะกำลังคุยกับดักก้อนอยู่ โดยชากะบอกว่าตนเองอาจจะตายในเร็วๆนี้แล้ว สปอยด่วนมังงะวันพีชตอนที่ 1064 ก็มีเพียงแค่นี้ และสัปดาห์หน้าไม่งดนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันหรือเปล่า พูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ